สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยครับผม หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวสามนอย วันที่ สามสิบ เดือนแปดปีหกเจ็ดนะครับ สำหรับ เมื่อวานนี้นะครับผม เมื่อวานนี้สามนอยผมให้ห้าเนาะ เมื่อวานนี้ผมให้ห้านะครับ ห้ามาสองรอบนะครับผมเป็นรอบพิเศษห้าสาม ห้าสามนะสามห้าห้าสาม แล้วก็รอบ VIP ครับผมออกเหมือนกันเลยห้าสาม สามห้านะ เข้าสองรอบนะครับผม VIP มาห้าสามกับห้าศูนย์ ห้าศูนย์ไม่มีเนาะ ห้าศูนย์ไม่มี ก็ถือว่าเข้านะครับผมผมเน้นพิเศษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบปกติสี่สิบ VIP ยี่สิบ สำหรับเลขตารางนะครับเมื่อวานนี้นะ พิเศษหกสามห้าสองสองไม่มี ปกติสองสี่สองสี่หกอันนี้ก็ไม่มี VIP ศูนย์ศูนย์ห้าสามห้าไม่มีครับผมโอ้โหไปหมดเลย ไปหมดเลยครับผมนะเลขตารางเลขวินนะ มาดูของวันนี้นะครับผม สามหน่อยวันนี้นะครับผมสี่ ให้สี่ สี่หนึ่ง สี่แปดสี่เก้า สี่หก สี่ ห้า สี่เจ็ด สี่สองสี่สาม ไม่มีแต่สี่ศูนย์นะกับสี่สี่ สามน้อยครับผม ขอให้มีมา ขอให้มีสี่มาพิเศษไม่น่าจะมานะ อ่ะเอาไป สิบเปอร์เซ็นต์ พอ ไม่น่าจะมาครับผม ห้าสิบ สี่สิบ เน้นเป็นปกตินะครับผมกับ VIP ตัวเน้นนะครับก็จะมีสี่หนึ่ง สี่เก้า สี่แปด สี่ หก สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้า สี่หกนะครับผม ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับ ฮานอยสูตรเม็ดเดียว ต่อไปนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นฮานอย เลขวินนะครับผม ขอแก้มือวันนี้ สูตรนี้ขอแก้มือนะเมื่อวานนี้โอ้โห ไม่พูดถึงไม่พูดถึง ฮานอยพิเศษนะครับผมก็จะมีเลขเก้า เลขหนึ่ง เลขหก เลขห้า แปด เจ็ด สามอันนี้เลขแปดนะครับผม แปดนะ เก้าหนึ่งหกห้าแปดเจ็ดสาม ฮานอยปกติสามหนึ่ง สี่ ห้า หก แปด สอง สอง สามหนึ่งสี่ห้าหกแปดสองฮานอย VIP ก็จะมีเลขหก เลขเจ็ดเลขเก้า หกเจ็ดเก้าสี่ แปด สามแล้วก็หนึ่ง วันนี้ขอให้มาครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ